อ่าแทนเราเขาเข้าใกล้โซซันลูนิดนึงสิโอ้ย โซซันลูเข้าบ้านดีๆนะเห็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนเลย ใช่ไหม โอเคเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาเล่นด้วยนะโอเคอ่าน้องแทนครับ bye bye โซซันลูหน่อยเร็ว เอ้าจะพามันออกไปด้วยเหรอ ไปด้วยเหรอเนี่ยอืม อึช สรุปจะไปด้วยใช่ไหมจะไปหาเพื่อนด้วยใช่ไหม อืม จ้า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  โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ Bird Channel นะครับก็คือฟาร์มนกแถวบ้านผมเองนะครับก็เดี๋ยวเรามารับเพื่อนโซซันลูกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า โซซันลูพาไปหาของเพื่อนนะครับโซซันลูตื่นเต้นไหมเจอเพื่อนเก่าเยอะเลยอ่า
อ้าวไหนดูดิโตซันลูอะ
นี่ครับ เพื่อนใหม่โซซันลูครับหวันเจี๊ยบครับโซซันลู คุยกับหวันเจี๊ยบหน่อยโอ้ย หวันเจี๊ยบมาแล้วอืม อ่าแทนเราเขาเข้าใกล้โซซันลูนิดนึงสิโอ้ย
มีห่วงมีห่วง
นี่ครับเพื่อนใหม่โซซันลูครับที่จะพากลับบ้านวันนี้ครับน้องหวันเจี๊ยบนะครับ แน่
อืม
อืมเสียงร้องยังเหมือนโซซันลูเลยคิดดูแล้วกันครับคุณแทนรู้สึกไงบ้างครับกับการมี hahnmacaw สองตัวต่อครับ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่ครับเหมือน พ่อลูกสองเลยครับ
โหน่า
งอนเหรอ
สวย
แม่น่าจะงอน งอนแล้ว
สรุป
โอ้ยงอนจริงครับงอนจริง ไม่เป็นไร
หวานเจี๊ยบน่ารักนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวขอไปถ่ายหวันเจี๊ยบกันนะแป๊บนึงนะ
สองตัวใช่ไหม
ไม่เอา
ค่ะ
โอ้ยดูเชิงน่ารักมากเลย
ฟีด
มันแต่ว่าขนมันดกมากเลย
ไม่ต้องมา
หวันเจี๊ยบเนี่ยเหมือนกับตอนเจอโซซันลูแรกๆอ่ะขนดกเหมือนกันเลย ไม่รู้จะคุยอะไรใช่ไหมไม่รู้จะคุยกับเพื่อนยังไงใช่ไหมอ่าใช่ไหม งั้นทำไมเงียบอย่างเงี้ยอืมถ้าตื่นเต้นหน้าดูเลย เออ ไปแล้วกลับไปหาแทนแล้ว
จ้า
กลับไปหาแทนไหมกลับไปหาแทนไหม หาแทนไหมอ่ะ
คนอื่นได้นะ
อีช อ่า
ที่ยาอะไร
นี่ไม่ยอมให้แตะใช่ไหมไม่ยอมให้แตะใช่ไหมอืม อืมน้องหวานเจี๊ยบกำลังทำความคุ้นเคยอยู่นะครับกับคนในบ้านนะครับ
หวานเจี๊ยบ แล้วแต่คุณย่านะ
เรียกได้ว่าน่ารักมากเลยนะครับ อืมนี่นี่กำลังคุยอยู่กำลังคุยอยู่
ย่าก็จะไปเจอ
กำลังคุยอยู่ใช่ไหมกำลังคุยอยู่ อืมตื่นเต้นนะดิตื่นเต้นใช่ไหมโอ้ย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  อ่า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 นี่
อ่าอ่า
หวานเจี๊ยบใช่ไหม หวานเจี๊ยบใช่ไหมอื
จ้า
ม โอ้ยชอบกัดขนเหมือนโซซันลูเลย อืม ไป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  ไอ้น่ารักจังเลยอ่ะอืม เหมือนโซซันลูตอนเด็กๆเลยเอากัดและเสื้อขาดหนึ่งทีแล้ว
นี่เดี๋ยวมันได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม หวานเจี๊ยบจะไม่ค่อยชอบกล้องเท่าไหร่ครับตอนโซซันลูอ่ะมาใหม่ๆเนี่ยชอบเล่นกล้องมากเลยหวานเจี๊ยบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย อ้าวฟ้องแม่แล้วฟ้องแม่แล้วไม่มีคนสนใจใช่ไหมฟ้องแม่เลย
ทำไมลูกงอนอะไรงอนอะไร
อืม เพื่อน ตอนนี้ทุกคนก็คือไอหวานเจี๊ยบใหญ่เลยครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ นี่โซซันลูไปง้อแม่ละง้อแม่อืมโซซันลูฟ้องแม่เสร็จแล้วใช่ไหมมา
เรื่อยๆจ้ะ อ๋อ
มามามา ไปกันเถอะโซซันลู โอ้ยหลบกล้องอีกแล้ว งอนจริงๆเลยวันนี้ตั้งแต่หวานเจี๊ยบโผล่มาในซีนเนี่ย ที่นี่ครับเป็นโรงเรียนฝึกนกบินอิสระนะครับก็คือ ถ้าเกิดใครมีนกเนี่ยก็เอามาฝึกบินที่นี่ได้เลยนะครับโอ้ยชวนคุยจังเลย แม่พอหวานเจี๊ยบไม่อยู่ปุ๊บชวนคุยใหญ่เลยนะเอาเอาเอากัดอีกแล้วนี่ครับมีนกหลายชนิดมากเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวก่อนเราไปชมบรรยากาศนกครับเดี๋ยวขึ้นไปชมวิวกันก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอ้วิวสวยมากเลยอ่ะอ่าเกาะตรงนี้กันนะ นี่ ชมวิวตรงนี้ก่อนชมวิวตรงนี้ก่อน นี่ครับทุกคนวิวสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยอุดมไปด้วยนกหลากหลายชนิดเลยครับท่านผู้ชม มาโซซันลู ก็เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะครับใช่ไหมโซซันลู ชมวิวก่อนชมวิวก่อนอ่า อืม
ใช่ไหม
เออ เอาใหม่แล้วเอาใหม่อีกทีครับ ก็กดเนี่ยนะฮะนะ เรากดไปได้เลยไม่ต้องกลัวนกสำลักนะครับ
สามสิบซีซีแล้วก็เอาไอ้นั่นใส่ไปสองเม็ด
โซซันลูยังเขินอยู่นะ ยังเขินอยู่เอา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  หวานเจี๊ยบไปนู่นแล้ว
เจี๊ยบ
กลับบ้านแล้วนะเออโซซันลูชวนกลับบ้านแล้วเนี่ยอืมเริ่มคุยกันแล้วไม่กัดกันแล้วเฮ้ยดีจริงๆเลยมาแล้ว อ่าป่ะ
หอยเขาก็กลายเป็นไก่
แม่ไม่มีอะไรใส่ให้น้องเหรอ เดี๋ยวตกใจนะเวลา
โอเคครับตอนนี้หวานเจี๊ยบก็ได้ bye bye แม่แพทนะครับ
บายบายแม่แพทมันไม่ยอมไปไม่ยอมไปไม่ดื้อกลับบ้านนะลูกนะ
เดี๋ยวใส่ตะกร้าดีกว่าแม่ เดี๋ยวแปลกที่เดี๋ยวตก
มันใช่ไหม
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม อืม
ตรงเมียงวะทำหน้าแบบเอียงอาย มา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 ใช่ไหม
หวานเจี๊ยบมาไหมไม่
มาเจ็บมาเร็วมาปิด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 
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วโอ้ย
กลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว
โอเคครับกลับกันเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็พาหวานเจี๊ยบกับโซซาลูกลับบ้านแล้วนั่นเองครับเดี๋ยว ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ